ก็นี่นะครับ น้องสั่งมาจาก ฟาร์มจอมราชันนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ นี่ มาจากแม่โจ้เลยนะ ก็มีใบ บัวหิมะ ลองมาด้วยไก่น่าจะกินนะครับผมแล้วก็นุ่ม อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับผมตอนแรกมาได้มา หนึ่งจุดห้า แบงค์เทา ประมาณสองแบงค์นะครับผม ค่าส่ง ไปแบงค์หนึ่งเลยไก่ไม่แพงนะครับผมไก่หนึ่งแบงค์ค่าส่งแบงค์หนึ่ง ค่าส่งแพงนะเชียงใหม่ แพง ระยะทางนี่แพงเปรียบทับเปรียบเท่ากับเชียงรายนี่เชียงใหม่อยู่ใกล้กว่าทำไมแพงกว่าไม่เข้าใจนะ แล้วก็นี่ดาราประจำช่อง เป็นไก่ที่ ยังนุ่มอยู่ ได้มาจากเมืองกาญนะครับผม ก็เจ้าของไก่ก็ดูนะครับผมว่าผมเลี้ยงไก่ดีหรือเปล่า หางไก่ โคตรสวยนะครับโคตรสวยตั้งแต่เคยเลี้ยงไก่มา คือว่ามีหางแหลมเยอะ นี่ แล้วก็พุ่งปี๊ดเลยนะ หางธรรมชาติไม่ได้แต่ง นี่ แล้วก็โน่นไก่ขาว เป็นลูกลอกนะครับผม ได้มาไม่ลอก ได้มาจากการแลกกันทับ ตัวที่แลกไปเขาน่าจะเอาไปขาย ก็เลยเอากลับไม่ได้ น้องผมไม่ให้ แล้วก็ตัวโน้นนะครับผมลูกเจ้าตัวขาวนี่ โอ้โห ลุ้นคีบ <laughs> ลุ้นอุจจาระปิบเลย ได้แค่นั้นนะครับผมคิดว่าเป็นไก่หางจรวดลูกก็ไก่หางฉีก นี่นะครับ ลูกเพาะ ก็มีคนมาลักแอบลักรีดน้ำเชื้อตั้งแต่ตัวเด็กๆเลยนะครับผมตัวบิดเลย ก็กลับมา ได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวมันบิดหน่อยนึง นี่ ก็หางแรกมันมีแค่สองเส้นนะครับผม ถ้าเป็นไก่หางฉีกหางจรวด หางเล่มๆ มันจะเยอะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผม จะเป็นลูกเพาะที่สวยมาก ฝีมือผม ก็น้องผมไม่เชื่อนะครับผมว่าผมเพาะไก่เพาะเพาะเพาะเป็นนะ ก็ต้องอาศัยพ่อกับแม่ช่วยซื้อ ข้าวให้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่มีข้าวก็ น่าจะเลี้ยงได้แค่ตัวสองตัวเท่านั้นแหละเท่านั้นต้องต้มกินหมด ก็ไก่ระดับนี้มีไม่ถึงสิบตัวนะไก่ตัวใหญ่ ก็ใช้ข้าวเดือนละหกร้อยนะครับผม หกร้อยบาท ต้องมีงบประมาณนี้ต่อเดือนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเหยียนะ เป็นไก่สองเพศ ผมตรวจ ดูอวัยวะเพศอวัยวะ ท่อนำไข่แล้วใช้ได้นะครับผม คือเข้าขันนะครับผมมีเดือยมีตอนะ แล้วพอเจอตัวผู้ตัวล่อๆก็จะกาก ก็เลยเต้งห้างเป็นตัวเมียเลยตัวผู้ก็ชอบ ไม่สู้ตัวผู้แม้ตัวตัวเดียว สู้แต่ตัวเมีย ถ้าตัวผู้นุ่มๆมาขอสู้อยู่ ก็เลยเอาทำตัวเมียนะครับผมถ้าไม่เอาทำตัวเมียก็ลองดูนะ ถ้าทำไม่สำเร็จก็ต้องต้มนะครับผมประมาณนี้ถ้าไม่กากนั่นนะ ถ้าไม่กากก็ไปแล้วต้มกินไปแล้วนะครับผมประมาณนี้แหละ เจ้าของที่เอามาแลกเขาเอามาจาก ทางภาคใต้เขาอยู่ชุมพรหรือว่าอยู่จันทบุรีก็ไม่รู้นะครับผมประมาณนี้ ก็ชอบข้องไก่ที่เขาเอามานะดูเอานะครับผมอยู่กับผมแล้วนะอยู่สุพรรณอยู่อำเภอเดิมบางนะ ผมกำลังลองทำเอาเอามาทำตัวเมียอยู่นะครับผมประมาณนี้ เขาเอามาแลกนะครับผมเขาไม่ได้เอามาให้ผมเลี้ยงเพื่อแบ่งลูกนะครับ ผมไม่ได้จ้างเลี้ยงนะนี่ดู หัวก็จะทองทองหน่อย ถ้าจำใกล้ได้ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมไม่ได้รับจ้างเลี้ยงไก่ให้ใครเด้อเขาเอามาแลกนะครับผมเอาไก่ผมไป นี่ ก็วิธีการเลี้ยงไก่ชนแบบมือใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับ คือไม่มีชุดผสมผมก็เอาส้มเลยนะ ย้ายที่ไปเรื่อย ก็ตัวไหนไม่ทับไม่ทับไม่ได้ตัวผู้ใหญ่เกินนะครับผมตัวเมียไม่ยอมไม่ทับก็ใช้วิธีการผสมเทียมเอา ก็ต้องมีเวลาให้มัน ไม่มีเวลาก็ทำไม่ได้นะครับผม ไก่ก็ต้องผสม ยันมากระทั่งขึ้นฝักนะครับผม ไม่ใช่ว่าผสมแล้วไข่แล้ว หยุดผสมไม่ใช่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ชน เอาไว้บริโภคก็ได้นะครับผม โอ้ไก่ข้าวบ้านผมก็มีนะ น่าจะเหมือนเหมือนกันหมดลูกพนัดนะครับผมตัวนี้ ได้มาจาก การแลก พ่อไก่ทับกันนะครับผม มาใหม่ๆนี่ ป่วยตัวเหม็น อยู่นี่กลายเป็นไก่ข้าวเลยนะครับผมตัวแรกเป็น ด่างนะ ประมาณนี้ ก็ใครเห็นก็ไม่ต้องตกใจว่ามันไก่ผมไก่ผมนะ ขนาดหน้าเหมือนกันหมด ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ชนแบบมือใหม่นะครับผมก็มีเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทำหลากๆกิจกรรมนะครับผมไม่ได้ทำอย่างเดียว เป็นช่องฟรีสไตล์ ไม่ผมไม่ได้เป็นนักตกปลาอย่างเดียวนะครับผมเลี้ยงไก่ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ